คนที่แยกรูปแยกนามได้แล้วมันดียังไงคะ คนแยกได้ตอบให้คนแยกไม่ได้มันพูดยาก เหมือนกับคนคุณขับรถไม่เป็นน่ะ ใช่ไหม บอกขับรถไปตรงนั้นมีวิวทิวทัศน์ดีนะคุณแบบโอ้ ดูไอ้นู่นไอ้นี่มันไม่ได้จินตนาการมันไม่ได้ นะครับแยกรูปเนี่ยคุณให้รู้พื้นฐานก่อนว่า รูปอะไรคือรูปอะไรคือนาม เริ่มจากตัวนี้ก่อน ในทวารหกเนี่ย ตาคู่กับรูป ตาต้องเห็นรูปอย่างเดียวตาจะไปได้ยินเสียงไม่ได้ นะครับ อย่างเมื่อกี้เสียงตึกตักตึกตักภายในเนี่ย นะครับแล้วเกิดคันตาแป๊บเอ๊ะมันมาที่ตาเพราะตาหรือเปล่าไม่ใช่ครับคุณตัดพวกนี้ไปได้เลยถ้าคุณรู้ต้นทางมัน ตาคู่กับการเห็น คือรูป นะครับตาหูจมูกลิ้นกายใจนะหก คู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายสัมผัสทางใจ มันจะมีอย่างน้อยสองอันอยู่แล้วนะครับก็คือใจคิดด้วยแต่ตามมา ดังนั้นคุณจะจบไม่ลงเห็นหนอเห็นหนออย่างเดียวไม่พอครับเพราะมันคิดด้วย เห็นแล้วคิดดังนั้นการเห็นเนี่ย เห็นเป็นรูป รู้ว่าขณะนี้เรากำลังเห็นเป็นนามเท่านั้นเองครับ เสียงเป็นรูปเสียงหนอเสียงหนอเขาถึงบอกให้ฝึกกำหนดทวารหกนี่ฝึกเห็นหนอเสียงหนอกลิ่นหนอรู้หนอก่อนเพื่อจะได้ฝึกแยกฝึกเรียนรู้เรื่องความเป็นรูปความเป็นนาม นะครับคุณฝึกไปไม่ใช่แบบติดเลยบางคนก็ติดใจก็เห็นหนอเสียงหนอคิดหนอฟุ้งซ่านหนอปวดหนอเมื่อง่วงหนออะไรกำหนดหมดเลยก็ฟุ้งดิ กำหนดเฉพาะตอนที่จิตมันหวั่นไหวเท่านั้น ถ้าจิตมันสงบดีแล้วก็อย่าไปกวนมัน ก็แปลผิดอีกครูบาอาจารย์ก็พูดสั้นๆมึงทำไมเห็นอะไรก็กำหนดนะกำหนดเห็นหนอเสียงหนอทวารหกกำหนดนะสอนแค่นี้โยมก็ไปกำหนดทั้งหมดเลย ตลอดเวลาทียิบไปเลยซึ่งมันไม่จำเป็นและมันกวนสมาธิคุณด้วย กำหนดตอนที่ว่าหวั่นไหวแล้วมันมารบกวนเท่านั้นเองแล้วก็เรื่องเดียว นะครับถ้ามันปวดด้วยคิดด้วยเสียงด้วยสามตัว คุณจะกำหนดตัวไหนก่อน นะครับไม่ใช่เสียงหนอคิดหนอปวดหนอเนี่ยกำหนดสับไปเรื่อยไม่ใช่ครับกำหนดตัวเดียวตัวที่ทำให้คุณหวั่นไหวที่สุด เสียงก็ปานกลางเฉยๆได้ นะครับคิดก็ เยอะเหมือนกันแต่ปวดนี่หนักที่สุดก็ต้องปวดหนอครับ